ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรียนะคะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่สเตอร์ซิ่งค่ะเพื่อนๆ อากาศนะคะวันนี้ดีมากเลยนะ มีแดด เดี๋ยวบีนะคะจะพาน้องหมาไปเดินนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ลองเข้าป่าไปดูนะคะ เผื่อเราจะเจอเห็ดค่ะ <laughs> ไปกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากนะคะ มีแสงแดดเนาะ ปกติแล้วที่นี่มันก็จะอากาศหนาวนะคะ แต่ถ้าพอมีแดดแล้วอะเพื่อนๆ มันก็แบบว่า เอ่อ น่าออกมาอยู่ข้างนอกอะไรประมาณนี้ค่ะ มา มารับแสงแดด <laughs> โทนี่ก็จะชอบมาก เพราะว่าเขาจะมีที่วิ่งเล่นนะคะ <laughs> โทนี่หวาเตะ เอ้ย เอาลูกบอลมาด้วย คอมคอมคอมซูเมีย น้องคาบลูกบอลมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าป่า กลัวน้องจะแบบว่า เอ่อ ลาเซบาน ลาเซบานดาฟราฟ เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องเข้าป่านะเพื่อนๆ คอม ไหน โทนี่ ไป <laughs> นะน้อยนายนายไปไปไป เดี๋ยวน้องจะเอาไปด้วยไงเพื่อนๆ แล้วก็ทีนี้เป็นภาระนะคะ Komm zu mir Komm zu mir โทนี่ เดี๋ยวพี่จะต้องใช้สายค่ะเพื่อนๆ Komm her เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ปล่อยเขาสักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะเข้าป่า แล้วก็ทีนี้นะคะ จะใส่สายให้น้องนะ ใส่สายจูง กลัวแบบว่ามันจะมีหมาด้วยนะคะ ที่เขา เอ่อ เพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาพาหมามาเดินเล่น เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารจ้ะ บีไม่ได้ออกมานานแล้วเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากนะคะ บีก็เลยไม่ได้ออกมาค่ะ ตอนนี้วันนี้อากาศดี บีก็เลยแต่งตัวนะคะ ออกมาข้างนอก วันนี้อากาศดีมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านเรานะคะ ซึ่งแสงแดดส่องมาแล้วก็จะสวยมากๆเลย <laughs> <laughs> ใส่หมวกนะคะ หนาว อากาศเย็นค่ะ มีลม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามัน มันไม่มีลมนะเพื่อนๆ มันก็จะอากาศดีเนาะ แต่ว่าพอมันมีลมมันก็เลยทำให้หนาวมากนะคะ <laughs> ไป เดี๋ยวพี่จะพาโทนี่ไปเดินนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันเพื่อนๆ Komm her. ไป นี่ค่ะ ข้างลำธารนะ เรา เราจะต้องขึ้นมาตรงนี้นะเพื่อนๆ บีว่าสงสัยป่าเขาไปตัดไม้แน่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม้นะเพื่อนๆ ที่เขาตัดไว้ทำไฮซุงนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะ แฉะมากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนนะ หิมะมันก็ตกลงมาใช่ไหมคะ แล้วทีนี้วันนี้เป็นแดดมันก็เลยแบบว่าละลายจ้ะเพื่อนๆ ทางมันก็เลยค่อนข้างที่จะแฉะนะคะ มาเร็ว <laughs> นานๆจะมาทีนะคะ น้องก็ดมไปทั่วเลย นี่เพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นเขานะ เราเดินขึ้นเขามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอวิวอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะ ส่วนหลังคาแดงๆนั่นก็เป็นบ้านของบีนะคะ <laughs> โทนี่ ไป นู่นจ้ะ ทางนู้น เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆเข้าป่า เดี๋ยวเราไปดูเห็ดกันเพราะว่าเผื่อมันมีเห็ดนางฟ้าอะไรประมาณนี้ละจ้ะเพื่อนๆ ไป อันนี้เป็นที่เขามีเจ้าของนะคะ เนี่ย มีคนเขามาตัดหญ้าด้วย เข้าป่าหาเห็ดนะคะ ทุกป่าก็จะมีเจ้าของนะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาไม่ได้หวงเรื่องการหาเห็ดนะคะ สามารถที่จะหาเห็ดได้ค่ะ ตรงนี้เป็นบีมายืนตรงกลางเนาะ ดูนะคะ วิวสวยมาก มาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะ ที่บีพาเพื่อนๆนะคะมาหาเห็ดค่ะ แต่ช่วงนี้เห็ดมันวายแล้วล่ะเพื่อนๆมันไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นบางคนเขาก็ไปเก็บเห็ดนางฟ้าน่ะเพื่อนๆ เราก็มาเดินเล่นเนาะ เผื่อเราเจออะไรนะคะ ได้ยินเสียงรถ มันเหมือนกับว่ามีคนเขามาตัดต้นไม้หรือเปล่า เพราะว่าป่าเขามีเจ้าของนะคะ เขาปลูกต้นไม้ไว้ พอถึงเวลาตัดอย่างนี้เขาก็จะมาตัด แล้วเขาก็จะปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้นะคะที่เราพาเพื่อนๆเดินป่าเนาะเราไม่เจอเห็ดนะคะ มันแห้งไปหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอีกป่าหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกันค่ะเพื่อนๆ มันอยู่คนละฝั่งเขานะคะ <laughs> วิวสวยๆจ้ะ วิวเขานะเพื่อนๆ มีแสงแดดด้วย <laughs> เมื่อกี้นะคะ ถ่ายไม่ทันนะ มีน้องกวางวิ่งประมาณฝูงหนึ่งประมาณห้าหกตัวนะเพื่อนๆ <laughs> เราเดินเข้าไปลึกมากแล้ว แล้วเราก็เดินกลับ เพราะว่ามันไม่มีเห็ดค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นป่าอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นทางขึ้นเขาเลยนะเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นไปดูป่าตรงเนี้ยที่บีเคยพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดล่มนะคะ ดอกใหญ่ๆ โทนี่มาทางนี้ลูก บีผูกน้องไว้นะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวน้องวิ่งหาน้องไม่เจอคอมไปสายมันยาวได้ประมาณห้าเมตรจากเพื่อนๆ สามารถไปไกลได้แค่ห้าเมตร จากนั้นเราก็เรียกให้เขากลับมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาหาย แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงยิงสัตว์ด้วยไง บางทีวิ่งไม่รู้เรื่องนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่มีเราก็กลับเนาะเพื่อน มาสำรวจนะคะ อ๋อ เขามาตัดต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เดินนะคะ มีเขามาตัดต้นไม้จ้ะเพื่อนๆ เห็ดมันก็จะไม่มีแล้วนะคะ แล้วเขาก็กั้นอันนี้ไปด้วย <laughs> ป่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลงแล้วดีกว่าเนาะ ป่ะ ชวนน้องโทนี่กลับแล้วนะคะ ป่ะ เดี๋ยวไปวิ่งที่บ้านเอาโทนี่ ไปไป ไม่เจอนะจ๊ะ สรุปแล้ว ไปโทนี่คอม มานี่ลูก ไปไปไป <laughs> สรุปแล้วนะคะ เราไม่เจอเห็ดจ้ะเพื่อนๆ ก็ถือว่ามาออกกำลังกายเนาะ <laughs> ไปแล้ว เดินลงเขาก่อน ก็นี่แหละค่ะ ชีวิตคนเมืองนอก ถ้าเกิดว่าเจอแดดอย่างนี้แบบดีใจสุดๆนะคะ <laughs> เพราะว่ามันอบอุ่นจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็อากาศมันก็น่าเดินนะ ไปค่ะ โทนี่ไปลูก ไป นานๆจะได้ออกจากบ้านนะคะ ดมไปทั่ว <laughs> ไปไปไป เนี่ยค่ะ เดินลงเขาแบบนี้เลยเพื่อนๆ ก็เพิ่งมาอยู่นะคะ ก็จะต้องเรียนรู้ไปนะเพื่อนๆว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ เราก็จะได้ไม่ผิดกฎนะคะ เราเพิ่งมาอยู่หมู่บ้านนะ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านใหญ่นะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ เรายังไม่ทันได้มาอยู่เลยนะเพื่อนๆ เราแค่มาซ่อมบ้านใช่ เรานะคะ ก็แค่มาซ่อมบ้านค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้น่ะ เอ่อ ที่นี่มันก็จะเป็นเหมือนบ้านเรานั่นแหละ ทะเบียนรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นแบบขึ้นอยู่กับว่าจังหวัดไหนใช่ไหม แล้วทีนี้ของเราอะค่ะ มันเป็นวีนนะคะ ขึ้นด้วยตัว ดับเบิลยู นะคะ ก็จะเป็นวีนค่ะ แล้วทีนี้พอของเราเป็นวีนใช่ไหม มันก็จะแปลกกับ กับเขานะคะ แต่เขาก็จะรู้จักเราเนาะ เพราะว่ามีการพูดว่า เออ มีคนมาเช่าบ้านนะคะ อยู่นี่ คือสรุปแล้วนะ เขาก็คล้ายๆกับเหมือนกับรู้จักกันไปหมดค่ะเพื่อนๆ แฟนบีก็เลยพูดหยอกบี เพราะว่าเขาอะรู้ว่าบีอะชอบไปหาผักหาเห็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็กลัวจะแบบว่าไปเอาของคนอื่นเขา แกก็เลยบอกบีนะคะว่า เออ ถ้าเธอทำผิดอะไรเนี่ย คือเขารู้จักกันหมดเลยนะ <laughs> ห้ามทำอะไรประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยขำๆนะคะ ก็แซวๆกัน นี่ค่ะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่เขาตัดไม้นะเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าป่าตรงนั้นเขาก็กั้นไว้ไม่ให้เดินนะคะ เขาบอกว่า เออ เขากำลังตัดไม้อยู่ ถ้าตัดไม้มันก็ไม่ค่อยมีเห็ดนะเพื่อนๆ ไป คอม เนี่ยค่ะ ทางมันแฉะแบบนี้ แฉะมาก คอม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  <laughs> เดี๋ยวน้องก็เอาไปเช็ดขานะคะ ล้างท้องเอาถ้าเกิดว่าสกปรกมากๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบคนเขาก็จะพาน้องหมาพากันมาเดินนะ คนที่นี่นะคะเพื่อนๆ เดินกันเป็นคู่ๆ เดินกันเป็นครอบครัวนะคะ เดินเก่ง เพราะว่าถ้ามันมีแสงแดดอย่างเงี้ย เขาก็ถือว่าออกกำลังกายค่ะ มาเร็ว ตัวนี้ <laughs> อันนี้เป็นสะพานที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะคะ น่าจะเป็นโครงเหล็กจ้ะ ของเก่าเขามันเป็นไม้ท่อนใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ พาดนะเพื่อนๆ ไปโทนี่ไปบ้านปะ เดี๋ยวถ้าถึงที่ตัวเองแล้วก็เดี๋ยวบีจะปล่อยสายน้องหมานะคะ นี่ก็วิ่งได้แหละ Komm zu mir. Hallo. Komm zu mir ปัวเดี๋ยวเอาสายน้องออกก่อน มา เอาสายออกลูก โทนี่ Komm her. Komm her. Komm her. Wow. Wo ist Ball? Wo ist Ball? Suchst du Ball? <laughs> ไปหาลูกบอลแล้วนะคะ Wo ist Ball? เจอไหม จ้า เน่แม่มิดโทนี่ <laughs> เอาจะเอายังไง เอาสิหยิบมา หยิบ หยิบ ครับ รับ เนี่ย <laughs> ไป ไปบ้าน อากาศดีค่ะ <laughs> อยากเล่นลูกบอลนะคะ <coughs> นี่เพื่อนดูนะ น้องชอบเล่นบอลมากๆนะคะ เดี๋ยวบีจะเคลี้ยงไป เดี๋ยวน้องก็จะคาบ นะคะนี่ แล้วก็เอามาให้เรานะคะ แล้วก็ให้เราเคลี้ยงอีกนะเพื่อนๆ <laughs> เคลี้ยงจนกว่าเขาจะเหนื่อยอ่ะ ถ้าเกิดเขาเหนื่อยใช่ไหมคะ เขาก็จะหยุดของเขาเอง <laughs> ชอบมากดูมาอีกแล้ว ไป <laughs> ปิ้ว <laughs> เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ อากาศก็จะประมาณนี้ แสงแดดส่งมานะคะ สวยมากๆเลยดูเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะ <laughs> ดูน้องอยากเล่นลูกบอลนะคะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า <laughs> ไปคือบ้านแล้วค่ะ ไป เนเม่มิดบ้านอะ มาขึ้นตรงนี้ลูก โอ๊ย ก้ม ตรงนี้มันจะ เราน้องออกไม่ได้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็เวลาที่บีอยู่ในบ้านนะคะ บีปล่อยน้องออกมาข้างนอก ก็จะให้เขาเล่นบริเวณนี้แหละ นะคะ ไป แอปเปิลร่วง สี่ห้าลูก <laughs> มันก็จะทยอยร่วงนะคะ ค่อยๆร่วงลงมา เก็บแอปเปิลดีกว่า ไปเดินป่ามาแล้วค่ะ <laughs> แต่ไม่เจอเห็ดเลยนะเพื่อนๆ ถือว่าได้ออกกำลังกายนั่นแหละ ไม่เป็นไร <laughs> ให้น้องเขาเล่นบริเวณบ้านเนาะ ก็โอเคแล้วนะคะ เดินเล่น ดูอยากเล่นแต่บอล ไม่เหนื่อย แม่เหนื่อยลูก <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ ระเบียงเนาะ สามารถนะคะที่จะมองไปรอบๆได้เลย อากาศดีค่ะ ถ้าเกิดว่ามีแดดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อากาศมันจะแบบว่าดีมากๆเลย ใส่อย่างนี้ก็อุ่นเลยสบาย วันนี้อากาศดีมีแดดค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆนะคะมาชมบรรยากาศรอบๆบ้านเรานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวบีก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen.